การสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่สี่ครั้งนี้เป็นการสังคายนาร่วมกับฝ่ายมหายานกระทำในภาคเหนือของอินเดีย ด้วยความอุปถัมภ์ของพระเจ้ากนิกะ ได้กล่าวแล้วว่าการสังคายนาครั้งนี้ทางฝ่ายเถรวาทคือฝ่ายที่ถือพระพุทธศาสนาแบบที่ไทย ลาว เขมร พม่า ลังกา นับถือ ไม่ได้รองรับเข้าเป็นครั้งที่สี่ เพราะเป็นการสังคายนาของนิกายสัพพัตถิกวาท ซึ่งแยกออกไปจากเถรวาท ทำผสมกับฝ่ายมหายาน และเพราะมีสายแห่งการสืบต่อสั่งสอนอบรมไม่ติดต่อเกี่ยวข้องกัน จึงไม่มีการบันทึกหลักฐานเรื่องทางเถรวาท ทั้งภาษาที่ใช้สำหรับพระไตรปิฎกก็ไม่เหมือนกัน คือฝ่ายมหายานใช้ภาษาสันสกฤต ในวงเล็บบางครั้งก็ปนปรากฤต ฝ่ายเถรวาทใช้เป็นภาษาบาลี การสังคายนาครั้งที่สามในอินเดีย ทางฝ่ายจีนและทิเบตก็ไม่บันทึกรองรับไว้ เพราะเป็นคนละสาย แต่การสังคายนาครั้งนี้ เป็นที่รู้ทั่วไปในวงการของผู้ศึกษาพระพุทธศาสนา จึงนับว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ควรนำมากล่าวไว้ด้วย และเมื่อคิดตามลำดับเวลาแล้ว ก็นับเป็นการสังคายนาครั้งที่สี่ที่ทำในอินเดีย เมื่อประมาณคศหนึ่งร้อยหรือพศหกร้อยสี่สิบสาม เรื่องปีที่ทำสังคายนานี้หนังสือบางเล่มก็กล่าวต่างกันออกไป การสังคายนาครั้งนี้กระทำณเมืองชาลันทร แต่บางหลักฐานก็ว่าทำที่กัสมีระหรือแคชเมียร์ รายละเอียดบางประการจะได้กล่าวถึงตอนที่ว่าด้วยการสังคายนาของนิกายสัพพัตถิกวาท มีข้อสังเกตคือ หนังสือประวัติศาสตร์ของอินเดียบางเล่มกล่าวว่าในคศหกร้อยสามสิบสี่ ในวงเล็บพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระเจ้าศิลาทิพย์ได้จัดให้มีมหาสังคายนาขึ้นในอินเดียทางภาคเหนือ มีกษัตริย์ประเทศราชมาร่วมด้วยถึง ยี่สิบเอ็ด พระองค์ มีพิธีพระสงฆ์ผู้คงแก่เรียนและพราหมณ์ผู้ทรงความรู้มาประชุมกัน วันแรกตั้งพระพุทธรูปบูชาในพิธี วันที่สองตั้งรูปสุริยเทพ วันที่สามตั้งรูปพระศิวะ การสังคายนาครั้งนี้จึงมีลักษณะผสมคือทั้งพุทธและพราหมณ์ ภิกษุที่เข้าร่วมประชุมก็มีทั้งฝ่ายเถรวาทและมหายาน แต่เมื่อสอบดูหนังสือประวัติของภิกษุเฮียนจัง ซึ่งบันทึกเหตุการณ์ตอนนี้ไว้ด้วย กลายเป็นการประชุมเพื่อให้มาโต้แย้ง ภิกษุเฮียนจังผู้แต่งตำรายกย่องพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน หาใช่การสังคายนาไม่ ที่บันทึกไว้ในที่นี้เพื่อให้หมดปัญหาประวัติศาสตร์การสังคายนาในประเทศอินเดีย สรุปการทำสังคายนาครั้งที่สี่ หนึ่ง ประสงค์จะมีบันทึกคัมภีร์ฝ่ายสัพพัตถิกวาทเป็นภาษาสันสกฤต และทำให้พระพุทธศาสนาแบบมหายานมั่นคง สอง ประมาณพ.ศ. หกร้อยสี่สิบสาม โดยมีพระเข้าร่วมกว่า ห้าร้อย รูป สาม ทำที่เมืองชาลันทร แคว้นกัสมีระ ทางตอนเหนือของประเทศอินเดีย สี่ พระเจ้ากนิกะได้ทรงอุปถัมภ์การสังคายนาครั้งนี้ ผลของการทำสังคายนาครั้งนี้ การสังคายนาครั้งนี้เนื่องจากเป็นครั้งแรกของฝ่ายมหายาน จึงมีผลดังนี้ หนึ่ง มีการเขียนคำอธิบายพระไตรปิฎกหรืออรรถกถาเป็นภาษาสันสกฤต ปิฎกละหนึ่งล้านโกศล โดยความอุปถัมภ์ของพระเจ้ากนิกะ และการแนะนำของพระปารวสเถระ สอง มีการประสานความคิดระหว่างนิกายทั้ง สิบแปด นิกาย แล้วจารึกคัมภีร์ทางศาสนาเป็นสันสกฤตครั้งแรก ปรากฏว่าหลวงจีน ยวนฉาง กล่าวถึงการสังคายนาครั้งนี้ มีการจารึกพระธรรมลงแผ่นทองเหลือง และเก็บไว้ในหีบทำด้วยศิลา เพื่อเก็บรักษาไว้เป็นอันดีในพระเจดีย์ แม้ว่าทางฝ่ายเถรวาทจะไม่บันทึกการสังคายนาครั้งนี้ แต่โดยประวัติศาสตร์โดยทั่วไปก็จารึกไว้จึงเป็นการสังคายนาที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในหมู่พุทธศาสนิกฝ่ายอุตรนิกาย